ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມໝົດທຸກคนเด้อ มื้อนี้น้องนาอยู่ตาดอิหยังจำปี
จับปี
ตาดจำปีเด้อ มากับเพื่อนๆเนาะ มีแต่คนดังๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็นบ่
มีแต่คนลำๆ
ฮะ ดังๆเห็นบ่โอ้ท่าน
เอออยากสิ
เจ้าบังรถมีแต่คนลำๆเด้อนี่
ผู้ชมน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ เออเด้มาน้องจีจี้นำเด้อ
สบายดีท่านผู้ชม
เออ
มีน้องจีจี้มากับน้องนาพาทัวร์เนาะพามาทัวร์
เด้ อันนี้ก็
อีหยังก็หวยจำปี
ตาจับปี
หวยจำปีนี่มากับเน็ตไอดอล
แม่ นี่ดาราลาว
อ่ะอันนี้เมียคนที่สอง
วะ
ระวังเมียเตะเด้อ
แม่น
เอออ้าวกล้องช่องได้อีกอันนี้อู้ยังบ่เหลวอยู่เออคนมันดังไปนี่แหละเออถึงอ้ายสีดำแต่อเลื่อม <laughs> เข้าใจอยู่บ่เออ
เออ
เข้าใจบ่กินนี่
อากาย
อ่ะก็ไอ้เบิ่ง
อ้ายน้องกันเลยนี่
อากาย
ไอ้น้องจังได้
อ้ายน้องที่ฟาดฟาดกันมาดน
ลูกชู้เนี่ยนะ
อันนี้เข้าไปอยู่เกาหลีกันเลยหน้าตาเปลี่ยนไปแน่หน่อยหนึ่ง
อากาย
หนาบ่คือกันเลยเบิ่ง
ปกติหันฟ้าแฝ้ด
แต่ว่า
หน้าอย่าคืออันกบสิโดดกินเบ็ดอันนี้เบิ่งนี่เบิ่งหน้าอย่าคือณเดชน์
เว้าลาวบ่ค่อยคล่องปานใดเด้
ไอ้ยะ
บอกเกาหลีบอกเกาหลีให้ฟังหน่อย
เออกระ
สลังเฮโย
บิ๊กแบงบิ๊กแบง จาจีมูจาดา
ลากาลากาลากา
แจว
วู้
แจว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 
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
แจวแจว
ตอนนี้
อากาย
แจวจำปนกบอ่ะ
เราอยู่ที่ตาดจำปีเนาะ
แจวจำปนกบเอ๊ะ
มา
มึงก็คือสดมันวะนี่
ฮะบ่แล้ว
อาจารย์บอลกอบบอลกอบบอลกอบอ่ะ
บิ๊กแบงเขาก็ฟังคือกันน่ะบุมจักาลากะโอ้บุมจักาลากะ
อ้า ว
อันนี้กำลัง
อ๋อมักเพลงซ่าเพิ่นฮ้องเพลงซ่าม่วนไหน
เพลงหยังก็
นั้นจะมาจะมาอย่างนั้นนะ
เออเอาเบิ่งเอาเบิ่ง
อารมณ์นี่
เมียนี่เมียนี่หาจะมา
โอ้
내가 살아해지잖아 My girl
พอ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 เออได้ตอนนี้
ไล่สดเนี่ยไล่สดเนี่ยไล่สดเนี่ย
อากายอีห่าน่ะคือกันนั่นแหละ
ไล่สดน้องพอดน้องพอด เออ
หัวมึงด่ากูได้พายเดียวซะบอก
เออ
อีเส้นดันหมามึงเอ้ย
เออ
ผู้หญิงจากมึงกูไม่ได้มาเห็ดแนวหรอกเด้อ
เออ
ก็บอกว่าอย่าปากเจ้า
เอออย่าปากเย้า
ย่ำคอยไล่สดอย่าปากจังวะ
เห็นแล้วแล้วคนเทิงเรื่องแล้ว
บ่
ขึ้นไปนอนบุขี้เข็บสิครบนะเจ้า
บ่น้องพรตัวนี้
เอาเอาเอง
เออบะอันนี้ บะอันนี้บ่ดูได้บะบะอันนี้
มังกรก็มาใส่มังกรมาเอียงไปเลยก็
บ่บะอันนี้
น้องพอด
อากาย
เย้า
มานี่มานี่ฮามาซะฮามาเนี่ยฮามาใช้มานี่
ตาดจำปา
จับปี
แฮ่
จับปี
เอาแห่ยังจะตอบบุก
แฮ่ก้อนวะเออเอา
<laughs> ไปตอบ
มันเข้าใจก่อนเลย
ไปตบกันแล้ว
ตัดจำปี
มา
อากาย
เพื่อนเจ้าเหรอเพื่อนโอ้เขาก็แล้วหูซื้อบักขาวขึ้นได้นี่
มาได้ไหม
ซองผ่านนี่เบิ่ง
เอาผู้หญิงมา
บ่ได้
อีห่าคือกันนั่นแหละ
เอาไปตุ๊ดเด้อของเด้อ
จอกฮอบบ่
ได้
เออดีดีคือกันแบบนี้
กูเอาจอกมาได้ฉันกับเสียสละจอกกูนี่แหละ
เออก็กันบ่อันนี้กันติผู้หญิงก่อน
เอ้าข่อยกินเหล้าบ่ได้ให้น้องจี้ซะให้น้องจีจี้ซะ
ก็กินเป๊ปซี่
โอ้
มาเย็นอันนี้กิน
กินน้ำซ่า
แสบ
อร่อยเด้
กินแล้วบางเรื่องนี่จองหลอก
ฮะ
กินแล้วจองนึงอะแต่เดียว
ฮะ สาวนางเอกหน้าใหม่ซะท่านผู้ชมสวยบ่
ข่อยกินนะเด้อพวกนึงนี่
แนะนำแนะนำมาสบายดีท่านผู้ชมเลยดิ
สบายดี
ชื่อหยังนี่
ซื้อดาวนี้เด้อ ส่องข่อยซื้อดาวนี้แล้วก็ข่อยอยู่ในยาเผือกจักเดแล้วก็ข่อยก็อยู่เบิด
อยู่ไปเบิ่ง
เป็นคนของประชาชนเอิ้นได้เด้อส่องแต่ข่อยก็มาอยู่ส่องเล่าอีกนี่
เออท่านผู้ชมมักบ่คอมเมนต์บอกน้องนาในเด้อมักบ่นางเอกหน้าใหม่สวยโดด มักแตงโมก็ใหญ่นะท่านผู้ชม
คันมาข่อยสิเอาเด็กมันสิแปะไว้เด้อ
บ่แม่น ฟองน้ำ
ฟองน้ำบ่โอ้ อ่า
มันไม่แมน
จักเดหูได้นี่สงสัยแฟน
แฮ่ บ่นะเว้าซื่อ
ทำเลย เหมือนกันเปียกแล้ว
ๆฮะ
เอ๊ะเพิ่ง
เฮ็ดหยังกันนี่
ตกหนัก
เมซีอยากอาบน้ำเมซีนี่นะอยากอาบน้ำเมซีว่ะ
เราตกหนัก
อยากอาบน้ำก็บ่บอกเอ๊ะเอ๊ะ
คือว่าจังสั้นล่ะคือว่าจังสั้น
เอาสิอาบก็อาบกับเมียเขาเนาะเมียเขากำลังสาเอ้า เฮ็ดอะไรนะมึง
ยากและจำขี้เมื่อดอกตอนนี้มันม่วนอยู่ดอก
เปิดส่งเปื่อนไป
เฮ้ยไปมุดกี่ให้แน่มุดห้อยให้แน่
เฮ้ย
ไปมุดห้อยกี่อีโรพัน
มีบ่หอย
บักดีก็บักเกินยังอาบเลยบางมันมา
ตอนห่อนนะอยู่ใช่ห่อน
เออห่อนอยู่นี่แหละเอออยู่ห่า อันนี้ <laughs> บ่เห็นยัง เอาเหี่ยวใส่ส่งกดเหี่ยวก็บ่บอกอะไร
เปียกเว้ย
เอาไว้เป็นอะไรนะแตก
จอกเป่าพี่บ่จอกเป่า
เกาหลี
จอกเป่าพี่บ่
อุ้ย
มันแต่จอกดูด
อะไร ซีเมนกล้าให้เบิ่ง เดี๋ยว กบ จะไปขอจองเขาเนี่ยไป
เป้ากี่ไปมึงเครียดลีนนะ
แล้วเราบ่
ใช่แต่
ซิแพคเออ
ฟางวอมบ่มีว่ะ
ซิโพน เขาจะถ่ายไปอ่ะ
ฮะ
ฟางวอมเล่น
จักเอาจัก
นั่นแหละฟ้างมบ่มีบ่
บ่มีว่ะ
เอาจัก
มัน เปื้อนหน่อยนึงนะมันอันนี้เด้
เพื่อนได้นี่
ก็ได้
พอดีเลยแดน
เปื้อนนั่นแหละล่มเข่าก็ยังเปื้อน
ที่คุณเข้านี่เรียบร้อย
ประกาศขายกล่องเด้อบัดนี้
เออประกาศขายกล่องเลยเอา
สีร้านเด้อ
ดอก
สีร้านเด้อท่านผู้ชมเด้อซื้อซอยเนี่ย
ได้สองเลน
ลงไปนี่
สองเด้
เฮ้ยนะ
โอ้ยจะแม่น
กล่องเลยนะอันนี้
มันเจ้าคนแห่งดำมันแห่งแหล่เด้อตัวไหนเด้อ
ไปรอก็กันท่านผู้ชม
<laughs>
เนี่ยคอย
ว่าเรื่องรอแล้วมันเป็นปมด้อยว่าต้องเสียใจรอเรื่องรอแล้ว
เด้มีอากอยเพิ่นคนที่10 มีอากอยคนที่10
<laughs> ว่าเรื่องรอมาแล้วตามใจอาลี
มาเย็นนะแม่นี่อ่ะปู่นี่ต้องมายัง
<laughs> คือแบบผักกระดันเว้ยในติ๊กตอกกันเลย
คือแบบมันกีดนะ
เออบักนี่บักติ๊กตอกกันคนเบียร์คนเบียร์ติ
ก็เช็ดเปียกกันเลย
ไปสิอย่างนี้
คนกายมาได้กับเศร้าได้บ่นี่คนกายมา
เออ
คนยางมา โอ้
<laughs>
คน
คือเจ๊มันสีหายด้วยสีหัวนี่มาเอาดิ มึงสีหายด้วยสีหัว
โอ้ขา
โอ้เอา แล้วก็ใช้เสียงอะไรยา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 ยหนาเยอะๆเลยดิ
ໂອ້ຍ ປວດມັນກາມ
เกาหลี เกาหลี เกาหลีติ
ไอ้บอดาเจ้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 าอันนี้เมียคอยเห็นบ่เมียใหม่
เมียคนที่เท่าไหร่เนี่ย
เมียคนที่ 8
อันนี้ເມຍຂ້ອຍ ອັນນີ້
ที่ 10 ที่ 8 ที่ 9
ເມຍຂ້ອຍ ເມຍຂ້ອຍ ເມຍຂ້ອຍ
ຫາໜາມັນຍາກນີ້ແຫຼະ
ເມຍຂ້ອຍນີ້
ເອົາເມຍມຶງ
ອ້າຍນ້ອງກັນແລ້ວນີ້
อ่ะ
ອ້າຍน้องย้ายกัน ผู้นี้อยู่ลาว ผู้นี้อยู่เกาหลี
ຈະເລືອກໃຜ ຂ້ອຍເຮັດຈະແບລັກເອົາໄດ້ນີ້
ເລືອກໃຜໃຈກໍເຈັບ
ນະ
นั่นเก็บเอาไว้ในใจเลย
ผู้นี้นี่เด้อเกาหลี ผู้นี้ลาวแท้ แต่ว่าเป็นฝาแฝดกัน อ้ายน้องห่างจากกันมาດົນ
ເລືອກເອົາໄປເລີຍຜູ້ໜຶ່ງ ສາມຄົນ ເລືອກເອົາ
ເອົາມາຄົນລາວ
ສາມຄົນແຫຼະ ເອົາມີບັກລີນຳ
ເອົາບັກລີມາ ອ້າວ
ແມ່ນໃຜ
ບັກລີເຂມນ
ຂາເລີຍ ໄປເລີຍ ຂາໄປເລີຍໄດ້ນີ້ ເອົາແມ່ ເອົາແມ່ ເລືອກໄດ້ນະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເລືອກ
ຜູ້ນີ້ລາວຫຍັງ?
ຮະ ລາວລຸ່ມ
ໂດຍ
ຂ້ອຍເປັນຄົນລູກເຄິ່ງ
ຜູ້ນີ້ບິກແບງ
ຂ້ອຍເປັນຄົນລູກເຄິ່ງ
ຜູ້ນີ້ຂະເໝນ
ເລືອກໃຜໃຈກໍເຈັບ ເອົາເບິດສາມໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ ເອົາຄົນດຽວ ເລືອກເອົາຄົນດຽວ ນັບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຕັດສິນໃຈ
ເອົາ
ໜຶ່ງ
ຊະ
ອາກອຍ
ອາກອຍ ໜ້າບັກລີ
ບັກລີແບບຢາກເປັນຄົນຈີນເດ້ ມັນເຫັນບໍ່ ເຈົ້າເຫັນບໍ່?
ຍາຍ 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 ຍາຍ
ໃສ່ສົ້ງຂາຍາວມາແດ່
ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງແຫຼະ ມານັ່ງໂງ່ໆຊື່
ຊິເປັນຫຍັງ
ແລ້ວກໍຖ່າຍຮູບ.
ທາງວິ່ງທາງໜຶ່ງຫາ
ບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ຄືມັນ ຕ້ອງໃຫ້ຈັ່ງຊີ້ ຕ້ອງຈົງທົງນຳໄປແກ້ວ.
<laughs> ມຶງຊິໄຫ້ຫຼືຊິຫົວ?
ຕາຍ ຕາຍ.
ປິດຄລິບ ປິດຄລິບໃນທີ່ຂ້າຈະຖ່າຍຮູບ 8 ນາທີແລ້ວ.
ປິດຄລິບ
ແຮ່
ປິດຄລິບ ປິດຄລິບແລ້ວກໍແລ່ນໄປປິດ ກົດເຣຄຄອດ. ກໍຄົນມັນລວຍ ບໍ່ໃຫ້ເບິ່ງ.
ໄປທີ່ຊາດໄວ້ຊິເນາະ. ໄປທີ່ຊາດໄວ້ຊິ
ເກັບເຢັນໆ
ເອີ ຂອບໃຈຕາກ້ອງເດີ.
ອ້າວ ຍັງບໍ່ທັນອັນນີ້ບໍ່? ຕົວເກົ່າເດ້ ຕົວເກົ່າບໍ່ອາບ.
ອາບໄດ້ໄໝ? ອາບນະ ຂ້ອຍອາບກັບເມຍຂ້ອຍໄດ້ມື້ນີ້.
ທ່ານຜູ້ຊົມ ໄປມາດິນ ຖ່າຍຮູບບໍ່?
ນີ້ມາຖ່າຍ
ທ່ານຜູ້ຊົມ ຄັນມາດິນມາທ່ຽວກໍມາດິນໄດ້ເນາະ. ຕານີ້ຄັກເດ້ ນ້ຳໄຫຼ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ຍາມຝົນເນາະ. ນ້ອງຈີຈີມັກບໍ່? ມັກເດີ. ມື້ໜ້າມາອີກເນາະ
ມື້ໜ້າມາອີກ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ທາງຝັ່ງໄທ ຖ້າໃຜມາ ທັກຫານ້ອງຈີຈີໄດ້ເດີ ຈີຈີຊິພາທົວ.
ເອີ ຈີຈີຮັບທົວແລ້ວບາດນີ້.
ໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດແດ່.
ເອີ
ສວຍງາມຫຼາຍ.
ຕຽມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ກ່ອນ. ເອີ ເອົາເອງໄປໜຶ່ງ ໜຶ່ງ ສອງ ເອົາເລີຍ ເອົາ. ໂອ້ຍ ເຮັດສູງໆແດ່.
ไปอยากถ่ายหูว่าคนหนาวมันมืด
ทำไมเอาไหม
ใช่
กดได้ปะ
ถ่ายแม่เอาโกยได้นี่จะบ่จ้าเอาโกยบ่
เออก็อาโกยแล้วเอากล่องจะถ่าย
อาโกยอะ ท่านผู้ชมขอตัวถ่ายผูกให้น้องจีจี้กันเนาะ บาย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 เน่บายบายท่านผู้ชมเน่บายบ
บายบาย
บ๊ายบาย
เจอกัน
าย
คลิปหน้า
ใครก็มากอยนะ
บายบายเน่ นางเอกหน้าใหม่สวยสวย
ให้เขากล่องกระอาดเบิดเนาะ